กดลงนะครับ ดูด้วยนะครับท่านผู้ชม ถ่ายไกลนะครับ มาลิฟต์มาแล้ว
อ้าวคนเก่งเราก่อน
เออว่า เอาไปกินชั่งน้ำหนักไปลูก
ฮะ ปิดประตูเลยนะ
โอเคโอเค เข้าชิดในชิดในเลยชิดใน ชิดในชิดใน ข้างในหน่อยลูกข้างในหน่อยครับเข้าไปเลยครับ
ตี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 อะไรเนี่ย
น้ำหนักเกินครับ น้ำหนักเกิน น้ำหนักเกิน
หนักเกิน
น้ำหนักเกินครับ
น้ำหนักเกินครับ
น้ำหนักเกิน ปิด กดชั้นสามกดแล้วครับ
ถึงแล้วนะครับ
ชั้นสอง
ชั้นสูง
พอแล้วลูก